เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
11:12 น.สบคเผยไทยป่วยอีก7รายมาจากต่างประเทศยอดสะสม 3,743 รายหายป่วยเพิ่มอีก13รายยังคงรักษาตัวอยู่141ราย 11:24 น.สมพงษ์ฉายญัตติอภิปรายทั่วไปไม่สร้างสรรค์มีแนวโน้มที่จะสร้างความแตกแยกร้าวฉานในสังคมซ้ำเติมสถานการณ์ให้บานปลายจี้นายกรัฐมนตรีลาออก 11:36 น.กลุ่มอาจารย์ธรรมศาสตร์นำหนังสือเรียนส่งให้เพนกวินรุ้งในเรือนจำด้านทนายความจ่อเพิ่มวงเงินประกันตัว 11:40 น.สนธิญาสวัสดีร้องตำรวจจี้ตรวจสอบเอาผิดพิธาโพสต์ภาพและให้สัมภาษณ์ผิดพรกฉุกเฉินและพรบคอมพิวเตอร์จ่อเสนอนายกรัฐมนตรีคืนอำนาจให้ประชาชนหากสภาแก้ปัญหาไม่ได้ ล่าสุด 11:53 น.ศาลแพ่งยกฟ้องคดีฆ่าชัยภูมิป่าแสกองทัพบกไม่ต้องชดใช้เชื่อเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงพบว่าเจ้าตัวขว้างระเบิดต่อสู้ทหารจริง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup